ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยไม่ใช่ไวรัสใหม่กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเป็นไวรัสที่เรารู้จักกันมากว่า แปดสิบ ปีแล้ว นะที่เราตั้งชื่อโคโรนาเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเราวินิจฉัยไวรัสเนี่ยเราดูจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคป นะครับเมื่อดูจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปเนี่ยรูปร่างของมันเนี่ยมันจะมีเป็นวงกลมแล้วมันมี spike แหลมๆยื่นออกมานะครับรอบๆนี้มองจากกล้องอิเล็กตรอนไมโครสโคปคล้ายมงกุฎ นะครับเลยตั้งชื่อว่าโคโรนาซึ่งแปลว่ามงกุฎ นะมันเป็นไวรัสที่มีขนาดใหญ่ นะครับไวรัสตัวนี้เนี่ยนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก่อโรคนะครับได้ทั้งในคนในสัตว์ หมูหมากาไก่เกิดได้หมด นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัข นะก็ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบในหมูก็ทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบ ในไก่ทำให้เกิดหลอดลมอักเสบ นะครับในหนูทำให้เกิดตับอักเสบ นะครับแต่ในคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจอักเสบ นะครับโรคนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับที่พบบ่อยนะครับแล้วเป็นประจำของมนุษย์อยู่แล้วเนี่ย โคโรนาไวรัสมีอยู่สี่สายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคอยู่แล้ว ซึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในเด็กเราพบเยอะเลยครับ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วสายพันธุ์ที่เราพบเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ โอ ซี สี่สาม สองสองเก้า อี เอ็น แอล หกสาม เอช เค ยู วัน นะครับมีสี่สายพันธุ์ที่พบในโรคทางเดินหายใจในเด็ก เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งในปี สองพันสาม นะครับผมว่าทุกคนคงรู้ มีโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตอน สองพันสาม นะครับที่เรารู้จักกันในนามว่า ซาร์ส นะครับ ซาร์ส ที่จริงก็ชื่อว่า Severe Acute Respiratory Syndrome นะครับนะฮะก็คือโรคทางเดินหายใจอักเสบแบบเฉียบพลัน นะครับตอนนั้นก็ปั่นป่วนไปเพราะว่ามีผู้ป่วยตั้ง เจ็ดแปดพัน คน นะแล้วเสียชีวิตนับพันนะครับนะฮะหรือพูดง่ายๆตอนนั้นอัตราตายเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย นะครับเราใช้เวลาทั้งหมดนะครับปีกว่าในการที่จะควบคุมโรคนี้ให้หมดไปแล้วตอนนี้ไม่มีนะครับต่อมาในปีเมื่อไม่กี่ปีมานี้นะครับนะฮะก็มีไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะครับที่เราเรียกว่า เมอร์ส นะครับ เมอร์ส เนี่ยนะครับ ใช้คำว่าโรค ทางเดินหายใจอักเสบตะวันออกกลาง เมอร์ก็มาจาก Middle East แปลว่าตะวันออกกลางนะครับโรคนี้เริ่มต้นที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย นะครับแล้วเมื่อการพบโคโรนาไว ไวรัสเกือบทุกครั้งเนี่ยนะครับเมื่อการตรวจสอบพันธุกรรมของเขาแล้วเนี่ย มันมักจะไปใกล้กับค้างคาว นะครับเพราะถ้าเราเอาค้างคาวมาตรวจเนี่ยเราจะเจอโคโรนาไวรัสเนี่ยอยู่ในค้างคาวนะครับที่เรียกว่าเบต้าโคโรนาไวรัสเนี่ยนะครับนะอย่างตอนที่เราเจอเมอร์สใหม่ๆเนี่ยเมื่อเราเปรียบเทียบครั้งแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะมาจากค้างคาวเพราะ สายพันธุ์ของมันหน้าตาเหมือนค้างคาว แต่เมื่อสืบสาวราวเรื่องลงไปลึกแล้วเนี่ย เมอร์สกับไม่ใช่ค้างคาวกลับมาจากอูฐ นะครับมาจากอูฐนะครับทำนองเดียวกันนะครับครั้งนี้เมื่อเดือนธันวาเนี่ยนะครับก็เกิดอยู่ดีๆก็มีคนป่วยเป็นโรคปอดบวมพร้อมๆกันนะครับที่เมืองอู่ฮั่นห้าสิบกว่าคน นะครับ เมื่อแน่นอนเมื่อมีการป่วยเป็นโรค ปอดบวมพร้อมๆกันก็แสดงว่ามีการระบาด นะครับเมื่อมีการระบาดเนี่ยเขาก็ต้องพยายามที่จะหาว่าเชื้ออะไร เชื้อที่เขาพยายามหาเมอร์ก็ไม่ใช่ซาร์ก็ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ใช่โรคทางเดินหายใจ ปกติที่เคยรู้จักไม่ใช่ เมื่อไม่ใช่เสร็จปั๊บเขาบอกว่าแน่นอนต้องเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ นะครับเมื่อเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ทุกคนก็เฝ้าระวังว่าเอ้ยเชื้ออะไรกันแน่ นะจนในที่สุดเนี่ยทางการจีนนะครับก็ได้ใช้ทำการถอดรหัส พันธุกรรมทั้งตัวของไวรัสที่พบในคนไข้เนี่ยนะฮะสิบห้าคน ก็พบว่าเป็นไวรัส โคโรนาไวรัสหน้าตาเหมือนโคโรนาไวรัส แต่สายพันธุ์ทางพันธุกรรมของเขาเนี่ย ไม่เหมือนโคโรนาไวรัสที่เคยพบมาในอดีตเลย นะครับจึงตั้งชื่อว่าเป็นโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับแต่เมื่อมาเจอสายพันธุ์นี้ปั๊บเนี่ยนะครับก็ต้องมีการเปรียบเทียบว่าหน้าตาเนี่ยเคยเจอในสัตว์อะไรบ้าง ก็พบว่าที่ใกล้เคียงที่สุด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคล้ายกับ โคโรนาไวรัสที่พบในค้างคาวของเมืองจีนนะครับในปี หนึ่งห้า กับ หนึ่งเจ็ด นะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อซาร์ล่ะนะครับก็พบว่ามีความใกล้เคียงกันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับเมอร์สล่ะมีความใกล้เคียงกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับโคโรนาไวรัสที่พบในคนนะครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่แน่นอน เขาจึงเชื่อว่าไวรัสส่วนนี้เป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่ นะครับนะฮะเพราะไม่เคยเจอมาที่ไหน เมื่อเราเจอแบบนี้ปั๊บสิ่งประการต่อมาก็คือว่ามันมาจากไหน นะครับเพราะฉะนั้นมันมาจากไหนเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ละของนักวิทยาศาสตร์ว่าเอ๊ะก็ต้องหาว่ามาจากไหนเขาก็พบว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่ นะครับไปสัมผัสตลาดสด นะครับตลาดสดนั้นเน่ยเป็นตลาดขายปลาแล้วก็มีสัตว์ ต่างๆอยู่ด้วย นะครับเขาก็เลยต้องสั่งปิดตลาดไว้ก่อน แล้วก็ต้องสืบสาวว่าไวรัสตัวนี้น่าจะข้ามสายพันธุ์จากสัตว์มาสู่คน แต่สัตว์อันนั้นคืออะไร ยังตอบไม่ได้ นะครับอาจจะอยู่ในค้างคาวค้างคาวนำมาสู่หนูหนูมาสู่คนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้คำตอบตรงนี้ยังตอบไม่ได้ว่าต้นตอจริงๆมาจาก อันไหนนะครับทีนี้คำถามต่อไปก็บอกว่าโคโรนาไวรัสตัวนี้รุนแรงไหม นะครับถ้าจากที่ดูตัวเลขนะครับมีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบกว่าคน ขณะนี้เพิ่งเสียชีวิตหนึ่งคน นะครับอาการรุนแรงแค่เจ็ดคน และในคนที่เสียชีวิตนี้เนี่ยนะครับเป็น ผู้ที่มีอายุมากแล้วคืออายุหกสิบเอ็ดปี แล้วก็ยังมีโรค มะเร็งนะครับมีโรคพื้นฐานที่ร่างกายเขาอ่อนแออยู่แล้วจึงทำให้เสียชีวิตนะครับมันซึ่งต่างกับ ซาร์ส นะครับ ซาร์ส เนี่ยแม้กระทั่งเป็นในคนแข็งแรงดีก็ยังเสียชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามามองดูแบบนี้แล้วเนี่ยครับเราบอกได้เลยว่าโรค โคโรนาไวรัสส่วนนี้เนี่ยความรุนแรงของโรคน้อยกว่าซาร์แน่นอน น้อยกว่าเมอร์สแน่นอนนะครับแล้วอัตราตายของโรคนี้ไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูงเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่าโรคนี้เนี่ยนะครับความรุนแรงไม่ได้มาก นะครับในเมื่อความรุนแรงไม่ได้มากแบบนี้เนี่ย โรคนี้จะระบาดต่อไปได้ไหม นะครับคำถามต่อมาก็คือจะระบาดได้ไหม นะครับ คำถามนี้ก็จะต้องมีคำตอบว่าโรคนี้ถ้าจะระบาดได้มันจะต้องติดต่อระหว่างคนสู่คน นะครับ จากการระบาดที่อู่ฮั่นนะครับเขาก็เอาคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับหลายร้อยคนเลย นะครับมาเฝ้าระวังว่าจะติดจากผู้ป่วยไหม ก็ไม่มีใครติดเลยนะครับแล้วไปดูอีกทีว่า คนป่วยเข้าโรงพยาบาลในระยะแรกเนี่ยหมอไม่รู้หมอก็อาจจะไม่ได้ป้องกันตัว มีบุคลากรทางการแพทย์ใครติดคนไข้บ้างไหม ก็ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีแสดงว่าการติดจากคนสู่คนเนี่ยยากพอสมควรนะแล้วยังไม่มีหลักฐานว่าการติดคนสู่คนได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีหลักฐานการติดสู่คนสู่คนได้เนี่ยโอกาสที่จะระบาดใหญ่ก็น้อยไม่เหมือนอย่างซาร์สนะครับซาร์เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนว่าติดจากคนสู่คนได้นะเพราะฉะนั้นในโรคระบาดอะไรก็ตามแต่เนี่ยการจะแพร่กระจายไปได้ไกลแค่ไหนกว้างแค่ไหนเราคำนึงอยู่สองอย่าง นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือว่าความรุนแรงของโรค ถ้าโรคยิ่งรุนแรงนะครับเป็นแล้วถึงตายเลยเนี่ยโอกาสจะแพร่กระจายไปไกลๆเนี่ยน้อยกว่าโรคที่ไม่รุนแรง นะผมยกตัวอย่างเช่นอีโบลา อีโบลาเนี่ยเป็นแล้วโอกาสตายเยอะ นะครับคนที่เป็นแล้วรุนแรง โอกาสที่จะเดินทางไกลเนี่ยไม่มี นะครับนะฮะไม่เหมือนอย่างไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่รุนแรงเมื่อผมเป็นไข้หวัดใหญ่วันนี้พรุ่งนี้ผมอาจจะไปอยู่สุพรรณ มะรืนผมอาจจะไปเชียงใหม่ ผมก็อาจจะแพร่กระจายไปได้เยอะแยะ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรคไม่รุนแรง โอกาสแพร่กระจายก็จะไปได้เยอะ นะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่าอำนาจในการแพร่กระจายโรคเนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเราดู ซาร์ส เนี่ยนะครับอำนาจในการแพร่กระจายโรคของ ซาร์ส เนี่ย หนึ่งคนที่เป็นโรค จะแพร่กระจายไปให้คนอื่นเป็นได้อีกสามคน นะครับและอีกสามคนก็จะแพร่กระจายอีกคนละสามเผลอแป๊บเดียวก็เป็นเก้าคน จากเก้าคนต่อไปก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดคนเป็นแปดสิบเอ็ดคน นะครับแต่โรคนี้นะครับอำนาจการกระจายโรคขณะนี้ยังน้อยกว่าหนึ่ง คือไม่ติดอยู่ระหว่างคนสู่คน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนเดียวมันก็หยุดที่ผม มันไม่ไปหาคนที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอำนาจการแพร่กระจายโรคต่ำเนี่ยโอกาสจะแพร่กระจายก็น้อย นะครับต้องไปสัมผัสแหล่งตังโรคมาเท่านั้นถึงจะเป็น นะครับผมยกตัวอย่างไข้หวัดนก นะครับไข้หวัดนกเนี่ย โรครุนแรงแต่อำนาจการแพร่กระจายโรคต่ำ โรคก็ไม่ได้ระบาด นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันกับไอ้ซาโคโรนาไวรัสไอ้โทษทีโคโรนาไวรัสตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่นี้เนี่ยนะครับนะฮะถ้าดูอันที่หนึ่งโรคไม่รุนแรง อันที่สอง อำนาจการแพร่กระจายโรคเนี่ยต่ำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโรคไม่รุนแรงนะครับและถ้าอำนาจการแพร่กระจายโรคสูงอันนี้จะระบาด แต่เรายังมีข้อดีที่ว่าอำนาจการแพร่กระจายโรคอันนี้เนี่ยยังไม่แพร่คนสู่คน นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะระบาดใหญ่ นะครับขณะนี้ยังน้อย นะครับขณะนี้ยังน้อยครับ
แล้วถ้าจัดอันดับถ้าซาเมอร์โคโรนาสายพันธุ์เก่าแล้วก็สายพันธุ์ใหม่สี่อันสี่อันเนี่ยครับ
ครับนะตัวที่รุนแรงน้อยที่สุดก็คือโคโรนาที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ นะตัวนี้ก็เหมือนกับเราเป็นหวัดไอทั่วๆไปนะครับแล้วรองลงมาก็แน่นอนก็เมอร์สนะฮะก็รุนแรงซารุนแรงแรงที่สุดนะครับ
ซารุนแรงที่สุด
แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยน้อยกว่าเมอร์สน้อยกว่าซา นะแต่อาจจะมากกว่าโคโรนาที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้
มากก็คือพูดง่ายๆคือ
นะครับ
อยู่อันดับสาม
อยู่อันดับสามแต่ก็ไม่ได้มากมาย
โคโรนาสายพันธุ์เก่าอยู่อันดับเบากว่า
อันเบาครับนะครับ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้น อีกอันหนึ่งตอนนี้จริงๆจะให้เปรียบเทียบกันจริงๆเนี่ยคงจะบอกยากนิดหนึ่งเพราะเรามีผู้ป่วยที่เป็นโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยไม่เยอะ
ครับ
นะแล้วยังเราเรายังการเรียนรู้ของตัวนี้ก็ยังไม่เยอะ นะครับนะครับครับ
อาจารย์อาจารย์แนะนำเอ่ออาการเป็นยังไงแล้วมันป้องกันยังไงครับ
ครับ อาการของโรคเนี่ยนะครับคงแยกจากโรคทางเดินหายใจอักเสบไม่ได้นะครับพวกนี้อาการที่อย่างคนเป็นไข้หวัดใหญ่ก็คือจะมีไข้ นะครับร่วมกับโรคทางเดินหายใจอาการทางเดินหายใจนะครับเช่นเจ็บคอไอมีน้ำมูกหายใจเร็วหายใจไม่เต็มอิ่มนะครับ ถ้ามีไข้ร่วมกับอาการพวกนี้ก็คือเป็นอาการของระบบทางเดินหายใจ ก็เหมือนกับไวรัสตัวอื่นๆนะครับที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจนะครับแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นจะแยกจริงๆต้องตรวจทางห้องปฏิบัติการ นะครับในปัจจุบันนี้เนี่ยการตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ย ถ้าเรารู้รหัสพันธุกรรมของเขา ซึ่งทางการจีนเปิดเผยมาแล้ว นะครับเราก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วที่แลบเรา นะครับเมื่อเรารู้รหัสพันธุกรรมการตรวจหาลำดับเบสของระดับรหัสพันธุกรรมในปัจจุบันสามารถพัฒนาได้ทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราเริ่มพัฒนาแล้วครับที่จะตรวจ ในห้องแลบ นะครับเพราะตอนนี้เราจะไปซื้อน้ำยาตรวจที่ไหนก็ไม่มีเราจะต้องช่วยตัวเราเองนะครับการพัฒนานี่ง่ายมากครับ
แล้วคิดว่ามันจะตรวจแล้วแบบให้รู้กระจ่างได้นี่ใช้เวลานานขนาดไหนครับ
คือถ้าเรามีตัวตรวจได้นะครับการหาลำดับเบสนะครับการตรวจจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ตรวจได้แล้วครับ
อาจารย์ครับแล้วเรื่องการป้องกันดูแลเบื้องต้นเหมือนเหมือนเดิมไหมเหมือนอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ การ การป้องกันนี่นะครับคงหนีไม่พ้นนะครับในโรค ทางเดินหายใจนะครับการป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างไรการป้องกันอะไรอย่างไรเหมือนกันหมดครับนะครับคืออันที่หนึ่งถ้าเราไม่สบายเราป่วยเป็นโรคทางเดินเดินเดินหายใจควรใส่หน้ากากอนามัยนะครับนะฮะคนดีไม่ต้องใส่คนป่วยจะต้องเป็นคนใส่หน้ากากอนามัย ประการที่สองก็คือล้างมือบ่อยๆนะครับเพราะส่วนใหญ่การติดโรคมักจะเกิดจากการสัมผัส แล้วมาโดนหน้าโดนตาแล้วก็ติดโรคนะครับนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการไปที่แหล่งชุมชนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากมากเลยก็คือว่าการที่เราไปได้เกิดโรคสายพันธุ์ใหม่ๆประหลาดมาเนี่ยเพราะเกิดจากการที่เราไม่ปกติ นะครับที่บอกไม่ปกติอย่างไรก็เพราะว่าเราไปกินอาหารที่ไม่ควรจะเป็นอาหาร นะครับเช่นไปกินสัตว์ป่าประหลาดประหลาดไปกินค้างคาว นะเราลองนึกภาพสิฮะว่า ไวรัสพวกนี้มันอยู่ในสัตว์ที่ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติที่จะมาเป็นอาหาร นะครับฮะผมก็ฝากเตือนไว้ด้วยว่าคนที่ชอบไปกินอาหารป่า นะครับหรือคนที่ไปเอาค้างคาวมากินนะครับพวกนี้โอกาสที่จะเป็น ติดต่อโรคจากไวรัส มาสู่คนแล้วจะเป็นสายพันธุ์ใหม่อาจแพร่กระจาย ระบาดไปได้ ครับ
ครับอาจารย์ครับโอกาสแพร่มาไทยเนี่ยมันยากไหมครับยากง่ายไหม
โอกาสแพร่
จากจีนเนี่ยครับ
คือขณะนี้ข้อมูลเรายังรู้ไม่มากพอนะฮะนะครับสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือขณะนี้เนี่ยที่มาเมืองไทยที่เราวินิจฉัยได้เป็นชาวจีนมาเที่ยวเมืองไทย นะครับแล้ว ชาวจีนจากเมืองอู่ฮั่นเนี่ยมานะครับถ้าถามบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการเดินทางมันรวดเร็วมาก ถูกไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยมีได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ โรคนี้ยังไม่ติดต่อระหว่างคนสู่คน นะครับแต่ถ้าเราจับรายแรกได้หมายถึงจับผู้ป่วยได้แล้วเรา ยุติให้อยู่ตรงนั้นโดยที่ไม่ให้ไปติดใครหรือไม่เอาเชื้อมาปล่อยทิ้งไว้อันนั้นแหละคือความปลอดภัยของประเทศเรามากที่สุดครับ
อาจารย์ครับปัจจัยเรื่องฝุ่นมันมีผลหรือทำให้ไวรัสมันกระจายตัวโรคระบาดมันกระจายกระจายตัวมากไหม
ผมผมผมคิดว่าเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย อาจจะมีส่วนเกี่ยวหรือไม่มีก็ได้ โรคไวรัสทางเดินหายใจถ้าพูดกันตรงๆนะครับก็คือว่าจะระบาดมากในฤดูฝนประเทศไทยเนี่ยจะเป็นมากที่สุดในฤดูฝน ไม่ใช่ฤดูที่มีฝุ่นเยอะอย่างนี้นะครับนะฮะ ถ้าเราบอกว่าโรคไข้หวัดใหญ่โรคอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะระบาดมากเนี่ยนะครับคือในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหากันยาตุลา
ครับ
แล้วก็จะน้อยลง แล้วจะระบาดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่มากนักในหน้าหนาว นะครับนะที่มีฝุ่น นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นฤดูกาลประจำปีของมันแบบนั้นแล้วนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าฝุ่น มีส่วนเกี่ยวมันก็ต้องทำให้มากขึ้นนะครับแต่ทางตรงกันข้ามโรคทางเดินหายใจของเราเนี่ยเป็นในฤดูฝนครับ
อาจารย์ครับไอ้สายพันธุ์ใหม่ไอ้พวกโรคพวกเนี้ยมันมันพัฒนาตัวเองได้ยังไงครับ
จริงๆเนี่ยจะบอกว่ามันพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่อะครับ ไวรัสพวกนี้มีอยู่แล้ว แต่อาจจะอยู่ในสัตว์ ใน สิ่งมีชีวิตอื่น นะครับแล้วเราไปสัมผัสเขา แล้วมันข้ามมาหาเรา นะฮะเมื่อเป็นในมนุษย์ครั้งแรกเราจึงเรียกว่าสายพันธุ์ใหม่ นะครับผมยกตัวอย่างอีโบลาเนี่ยฮะ อีโบลามันก็มีอยู่แล้วในลิง
ครับ
นะฮะแล้วเราไปสัมผัส กับลิง แล้วจึงข้ามมาในคน นะครับแล้วก็เกิดโรคในคนและบังเอิญเมื่อมาเป็นในคนแล้วแพร่ระหว่างคนสู่คนได้ก็เลยเกิดการระบาดเชื้อพวกนี้เขามีอยู่แล้วเชื้อพวกนี้ไม่ได้เกิดใหม่หรือมาจากมนุษย์ต่างดาวอะไรทั้งสิ้นนะครับมีอยู่ในโลกของเรานี้แล้วครับ
ก็คือทางทางทางป้องกันให้ขับคนสมัยนี้ก็คือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสพวกสัตว์
ถูกต้องครับคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสัตว์ป่าเขาควรจะอยู่ป่า นะครับเราก็ไม่ควรเอาเขามาเลี้ยง ถูกไหมครับนะฮะแล้วอีกอันหนึ่งชนิดที่บริโภคที่ ไม่ควรจะบริโภคก็ก็ไม่ ก็ไม่ควรนะครับนะฮะก็ตรงไปตรงมาอ่าอย่างบางคนไปชอบบริโภค สัตว์ป่านะครับหรือบริโภคอะไรที่ประหลาดประหลาดไม่ควรทำครับ